กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า สอง ผ้าแพรจากไปแล้ว คำคำนี้ยังคงดังกึกก้องอยู่ในหัวของสองตลอดเวลา ไม่รู้อีกนานแค่ไหนกว่าจะได้เจอกับน้อง เมื่อวานผ้าแพรยังเอาข้าวเที่ยงมาให้กินอยู่เลย แต่วันนี้น้องไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เป็นความผิดของสองเอง เธอไม่สามารถไปโทษใครได้หรอก โชคอย่างดีที่คนในครอบครัวยอมให้อภัย อย่างน้อยก็หมามีไพลินนั่นแหละที่ยังคงนึกเป็นห่วงกันอยู่ ถ้าสมมุติว่าต้องได้แยกจากกันจริงๆ สองคงทนไม่ได้หรอก อาจจะคิดสั้นไปแล้วก็ได้ อยู่ไปไม่มีความหมาย ภาพแปลคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต สองดีขึ้นมา เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้ ก็เพราะว่ามีน้องเป็นเป้าหมาย ถ้าไม่มีเป้าหมาย ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม คนอ่อนแอแบบนี้ มีอย่างเดียวก็คือจบจบชีวิตไปซะ แต่โชคดีที่สองยังเหลือโอกาสอยู่บ้าง เรายังไม่ได้อยากขาด นั้นถือว่าผ้าแพรยังมีพันธะกับเธออยู่ ผ้าแพรเกลียดคนเจ้าชู้ หรือกระทำผิดศีลข้อสาม ดังนั้นน้องจะไม่ทำเรื่องแบบนี้โดยเด็ดขาด ข้อนี้สองรู้ดี แล้วทำไมทีเมื่อวานถึงคิดไม่ได้ คิดลงไปได้ยังไง ว่าเมียตัวเองจะเล่นชู้ ปัดโถเอ้ย ทั้งโง่ ทั้งซื่อบื้อ ถ้าจะบอกว่าโง่เหมือนควายก็คงไม่ถูกนัก เพราะควายมันไม่ได้ทำผิดอะไร มันไม่ได้รู้เรื่อง ต้องเรียกว่าโง่เหมือนสองน่ะ ถูกแล้ว ตื่นแล้วเหรอสอง มากินข้าวกับมามีกับคุณแม่เร็วเข้า เกือบสี่โมงเย็น คนทั้งสามในบ้านก็ตื่นขึ้นมาพร้อมๆกัน จากนั้นก็ลงมารับประทานอาหาร เนื่องจากเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ เพิ่งมาหลับเอาตอนสิบโมงเช้า บนโต๊ะอาหารมีแต่ความเงียบ ไพลินเป็นห่วงลูกสาวมาก คอยตักอาหารใส่จานให้สอง ทั้งๆที่ไม่เคยทำเลย ตั้งแต่ตอนลูกเริ่มโตขึ้นมา เจ้าเด็กตัวแสบกินข้าวคลุกน้ำปลา ช่วงนี้ต้องคอยอยู่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิด ไม่อยากให้ลูกเสียใจจนทำอะไรบ้าๆ เช่นการคิดสั้น หรือกลับไปทำตัวสัมมะเลเทเมาแบบเดิมอีกแล้ว ไพลินอยากให้ลูกอดทน สำนึกกับความผิดของตัวเองซะ ถ้ายังรักน้อง สองก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆ และถ้ารอไม่ไหว ก็คงต้องให้ลูกเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความผิดทั้งหมดเป็นเพราะไพลินเอง เพราะไพลินวางแผนทุกอย่างเพื่อช่วยสอง แต่ลืมไปว่าทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งของสอง ก็คือผู้หญิงที่ชื่อว่าพระแพรคนนี้ สองรักน้อง ยอมอดทน ทำตามเงื่อนไขของไพลินเพื่อให้แม่ช่วย แต่สองเองก็รักน้องมาก จนถึงขาดสติ และทำสิ่งที่ไม่ควรทำลงไปเช่นกัน ไพลินประเมินผลที่จะตามมาคลาดเคลื่อนไปหน่อย และเมื่อได้เรียนผูก ก็ต้องเรียนแก้ ให้ลูกกลับมาใช้ชีวิตต่อให้ได้ ห้ามคิดสั้นหรือว่าทำอะไรโง่ๆเข้าใจหรือเปล่าสองเพราะถ้าสองตาย หม่ำมีจะยุให้พระแพรแต่งงานหาผัวหรือว่าหาเมียใหม่ในทันที นี่คือสิ่งที่หม่ามีบอกกับลูกหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จแล้วและก็จูงลูกมาเพื่อให้สองได้นอนหลับอีกสักรอบ สองเข้าใจค่ะมามีสองจะรอน้องกลับมา เก่งมากลูกคราวนี้พักผ่อนนะสบายใจแล้วสองก็กลับไปทำงานเราทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่รอจะให้หมามีวางแผนแบบเดิมก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้ต้องใช้แค่ความจริงใจของสองอย่างเดียวเข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะมามี ไพลินกอดสองแนบอกช่วยลูกได้แค่นี้จริงๆขอให้ลูกของแม่เข้มแข็งเข้าไว้แม่จะคอยอยู่ข้างๆลูกเสมอสักวันพระแพรต้องกลับมาหาลูกของไพลินเธอมีความเชื่อแบบนั้น คนโดนเมียทิ้งพักแค่วันเดียวจากนั้นสองก็เริ่มกลับมาทำงานแล้ว ต้องสร้างหลักปักฐานรอพระแพรกลับมาน้องจะได้ภูมิใจในตัวของสองยังไงล่ะน้ำตาหยดแล้วหยดเล่าที่ไหลลงบนโต๊ะทำงานในทุกๆวันนอกจากสองจะเป็นคนขี้ยาแล้วสองก็ทำงานไปเศร้าไปเพราะคิดถึงน้องป่านนี้ไม่รู้อยู่ไหนจะกินยังไงบ้างที่ที่น้องอยู่มันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าสองอดเป็นห่วงน้องไม่ได้เลย สองเที่ยวแวะไปกินข้าวกับป้าลินดาและน้างามตาอยู่เสมออาทิตย์ละสองสามครั้งเผื่อแม่ๆของพระแพรจะพูดอะไรถึงพระแพรให้ได้ฟังบ้างล่ะ แต่ไม่มีเลยสักนิดป้าลินดาอุบเงียบส่วนตัวเองก็ไม่กล้าถามเพราะยังมีความผิดติดตัวอยู่นี่ สองจะไปไหนนะลูก สองจะไปกินข้าวเย็นบ้านน้างามตาค่ะ ป้าลินดากับน้างามตากลับอเมริกาไปแล้วเห็นว่าจะไปทำธุระแล้วจะพากันไปเที่ยวลงเรือสำราญนู่นล่ะปีหน้าถึงจะกลับมา อ้าวป้าไม่เห็นบอกสองสักคำวันก่อนยังไปกินข้าวด้วยอยู่เลย คราวนี้สองได้แต่ทำหน้าเศร้าเดินคอตกกลับบ้านไปกินข้าวที่บ้านตัวเองเหมือนเดิมก็แล้วกันโธ่จะไปก็ไม่บอกกันสักคำแล้วทีเนี้ยจะรู้เรื่องของพระแพรจากใครล่ะทำไมป้าลินดาใจร้ายจังเลย ไพลินเป็นคนคุมงานสร้างเรือนหอให้กับสองละพระแพรเนื่องจากได้ซื้อที่ดินเตรียมเอาไว้ให้แล้วสร้างเสร็จก็จะให้ลูกสาวเข้ามาอยู่เป็นบ้านขนาดหลังไม่ใหญ่มากอยู่ใกล้กันกับกิจการรีสอร์ทของครอบครัว ตอนนี้ลูกสาวคนเล็กขยันเอาการเอางาน ออกไปทำงานแต่เช้ากลับมาก็เย็นย่ำ ผู้จัดการไร่ยังชมเปาะว่าสองทำงานเก่งมาก ภายในไม่กี่เดือนก็เรียนรู้งานได้หมด แถมตอนนี้ยังเดินหน้าเอาสมุนไพรไทยมาปลูกเพิ่มในแปลงที่ซื้อใหม่อีก ซึ่งมันเป็นแปลงที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ พอเห็นว่าคุยกับพี่สาวว่าประเทศเรามีสมุนไพรที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ถ้าลองเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเข้ามาผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ น่าจะผลิตสินค้าได้หลายตัว กลุ่มคนรักสุขภาพก็มีมากในสมัยนี้ กลุ่มที่ชื่นชอบของธรรมชาติก็มีเยอะ น่าจะลองตีตลาดพวกนี้ดู หลังจากการเริ่มทำวิจัยและทดลอง จนไปถึงกระบวนการการผลิต การทำตลาด หากลุ่มเป้าหมาย และพบว่ามันพอทำตลาดต่อไปได้ โดยเฉพาะพวกสมุนไพรสกัดบำรุงผิว กับสมุนไพรที่ดื่มเพื่อสุขภาพ ลูกสาวคนโตทำการตลาด ลูกสาวคนเล็กช่วยคิดค้นพัฒนาสินค้า และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ โรงงานได้เพิ่มรายการผลิตใหม่ ตอนนี้ตลาดในประเทศกำลังเติบโต อีกสักระยะก็คงลองจะขยับขยายไปต่างประเทศด้วย เห็นไหมล่ะ สองไม่ได้โง่ สองต้องมีเป้าหมายว่าจะทำสิ่งสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรต่างหาก สอง กลับมาดึกจังเลยลูก กินข้าวมาหรือยัง ไพลินนั่งรอลูกสาวคนเล็กทุกวัน ลูกเธอมุทำงานจนผายพร้อม ข้าวก็กินไม่เป็นเวลา บางวันต้องเอาข้าวไปส่งให้ แม่เลี้ยงเป็นคนทำ ไพลินเป็นคนเอาไปส่ง บางวันก็ต้องไปนั่งกินข้าวด้วย เพราะเดี๋ยวสองจะไม่ยอมกิน ก็แม่เลี้ยงอีกนั่นแหละ ที่เป็นคนบอกไพลินให้ทำ ก็เมียไพลินน่ะ รักลูกจะตาย แต่ใจแข็งไม่ยอมคุยกับลูกสักที แต่ถึงขนาดนั้นก็คอยเป็นห่วง นี่ก็เลยมาหลายเดือนแล้ว ทั้งๆที่อยากคุยใจจะขาด แต่ก็ทำเป็นวางท่าไปอย่างนั้นแหละ แต่ก่อนเป็นไพลินที่รอลูกกลับบ้านคนเดียว หลังๆเริ่มเป็นห่วง ทำทีมานั่งอ่านหนังสือรอด้วยกัน พอแม่เลี้ยงเห็นรถลูกมา จะรีบเดินหนีขึ้นห้องไปทันที ยังเลยค่ะมามี พอดีรีสอร์ทมีปัญหานิดหน่อย สองก็เลยเข้าไปดู นี่ก็เพิ่งเสร็จ ไปพักผ่อนสักอาทิตย์ไหมลูก สองโหมงานมากไปแล้วนะ ผู้จัดการก็มี ทำไมไม่ไปดูเองล่ะ ไพลินเป็นห่วงลูกสาว ไอ้ขยันมันก็ดีอยู่หรอก แต่ขยันมากไป มันจะตายเอาซะก่อน ไม่เอาหรอกค่ะ สองไม่อยากให้สมองโล่ง เดี๋ยวมันจะคิดฟุ้งซ่าน แล้วมีข่าวจากป้าลินดาบ้างหรือเปล่าคะ สองพยายามติดต่อป้าลินดากับน้างามตามาตลอด ตั้งแต่ที่พวกเขากลับไปอเมริกา อยากได้ยินข่าวของผ้าปลาบ้าง ว่าตอนนี้น้องเป็นยังไง อยู่สุขสบายดีหรือเปล่า แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้สักที เรื่องนี้ต้องถามคุณแม่นะลูก หม่ามีก็ไม่รู้ เมื่อไหร่สองจะไปคุยกับคุณแม่ล่ะ สองไม่กล้า คุณแม่ไม่มองหน้าสองเลยสักนิด คุณแม่คงไม่รักสองแล้วล่ะ สองเป็นลูกที่ไม่ดีเลย พูดมาแล้วก็เศร้า แรกๆสองพยายามชวนคุณแม่คุย ทั้งขอโทษทั้งอ้อนวอน แต่คุณแม่ก็ไม่สนใจ แถมยังเดินหนีตลอด หลังๆเลยได้แต่ทำใจว่า คุณแม่หน้าหวานคงโกรธกันจริงๆแล้วล่ะ นี่ก็หลายเดือนเข้าไปแล้ว พรุ่งนี้หยุดงานสักวัน เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว แต่สองมีงานต้องไปทำนะคะ พรุ่งนี้ต้องเข้าไปทำแลบด้วย หยุดสักวัน เราไม่เจ๊งหรอกนะลูก ค่ะ สองไม่กินแม้กระทั่งข้าวเย็น กลับมาถึงก็อาบน้ำ แล้วเอาคลิปวิดีโอกับรูปถ่ายของเมียสุดที่รักขึ้นมาดู เปิดรูปนั้น เปิดรูปนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ชอบพูดกับคนในรูปคนเดียว บางวันก็ร้องไห้เพราะคิดถึงน้อง ไม่ถึงปียังทรมานขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดหลายปี ไม่บอกก็รู้ว่าต้องทรมานแค่ไหน ถ้ามีโอกาสแค่สักครั้ง สักครั้งเดียว สองจะไม่ยอมเสียโอกาสนั้นไป ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม น้องด่าว่าเธอเป็นหมา สงสัยจะจริงนั่นแหละ พระพลาคือเจ้าของหมาตัวนี้ โลกทั้งใบของหมาตัวนี้ ก็มีแต่พระพลานี่นา เวลาที่ผ่านไปสำหรับหมา มันเนิ่นนานมากซะเหลือเกิน แต่เวลาของเจ้าของจะเดินเร็วมากกว่าซะอีก ทำให้ความคิดถึงจึงต่างกัน หมาตัวนี้คิดถึงแล้วนะ เจ้านายรีบกลับมาไวๆหน่อยได้หรือเปล่าคะ เป็นอีกวันที่สองร้องไห้กับรูปของเจ้านาย จากนั้นก็หลับไป คิดถึงเหลือเกิน ใจจะขาดตายอยู่แล้ว อยากให้มันถึงสิบปีเร็วๆ บางที ตอนนั้นพระพลาอาจจะกลับมาแล้วก็เป็นได้ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่ไผ่หลินช่างอาจหาญเหลือเกิน ฉุดกระชากแม่เลี้ยงคำหวานลงมาจากห้องนอน แล้วยัดแม่เลี้ยงใส่ในรถตู้ แม่เลี้ยงไม่ยอมคุยกับลูกสาวสักที ไม่สงสารลูกสองหรือยังไงกันนะ แค่เมียโกรธแล้วหนีไป ลูกสองก็จะตายอยู่แล้ว แต่นี่แม่เลี้ยงยังทำทีไม่ยอมคุยกับลูกอีก ทั้งๆที่ลูกทำทุกวิถีทางแล้ว วันนี้เป็นไงเป็นกันสิ นี่ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะคะ คุณพี่จะทำอะไร จะเอาน้องไปไหน มาเถอะหน่าแม่เลี้ยง บอกให้ปล่อยไงคะ น้องไม่ไป หวานต้องไป อ๋อ สันดานเดิมมันออกมาแล้วใช่ไหม ปล่อยเลยนะไพลิน สองที่นั่งอยู่ในรถตู้รอแม่แม่ถึงกับตกใจ นี่หมามีกล้าขนาด ฉุดคุณแม่ขึ้นมาบนรถเลยหรอเนี่ย หมามีคะมีเรื่องอะไรกันหรออย่ารุนแรงกับคุณแม่เลยนะคะ ลูกสาวรู้สึกเป็นห่วงแม่ของตัวเองไม่อยากให้หมามีรุนแรงมากนักคุณแม่ก็เหมือนผ้าแพรบอบบางมากๆจับนิดเดียวก็เป็นรอยแดงแล้วสองรีบเดินไปห้ามศึกของแม่แม่นี่ก็กลุ้มใจเพราะคิดถึงเมียจะแย่ยังต้องมากลุ้มใจเรื่องของแม่แม่อีกหรอ สองไม่ต้องพูดมากรีบขึ้นรถเดี๋ยวแม่ของสองหม่ำมีจะจัดการเอง ไพลินสั่งสองลูกไม่ได้อยากทำแต่พอได้รับสายตาดุจากมามีสองจึงขึ้นรถไปตามคำสั่ง ก็อดเป็นห่วงคุณแม่ไม่ได้นี่ บอกให้ปล่อยไงไพลินหูแตกหรือไง คำหวานเกลียดที่สุดก็นิสัยแบบนี้ของภรรยานี่ล่ะ หวานอยากลองดีกับพี่งั้นเหรอคะ เท่านั้นแหละสองถึงกับตกตะลึงเป็นครั้งแรกที่หม่ามีเอาคุณแม่อยู่ป๊าดเกิดมาเพิ่งเคยเห็นคุณแม่เงียบลงไปในทันทีแล้วรถตู้ก็แล่นออกไปตามคำสั่งของหม่ามีก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปเที่ยวไหนหรอก อาจจะเป็นสุสานสักแห่งละมั้งเพราะบรรยากาศในรถกำลังมาคุเหลือเกินพับแพลช่วยพี่ด้วย แล้วรถก็มาจอดที่บ้านไร่กลางป่าสองลงมาจากรถคนแรกตามด้วยแม่แม่สองยังคงได้ยินเสียงทะเลาะกันของแม่แม่ดังมาเป็นระยะความจริงแล้วหม่ามีเป็นคนพูดเก่งคนหนึ่งนี่เป็นแม่ลูกกันมาสามสิบกว่าปีสองก็เพิ่งรู้ความจริงนี่แหละหม่ามีน่ะเถียงคุณแม่ได้ทุกประโยคนี่สรุปหม่ามีเป็นคนที่มีกี่บุคลิกกันนะ ขณะที่สองกำลังเดินสำรวจรอบๆบ้านพลันได้ยินเสียงรถขับออกไปแล้ว อ้าว รถไปซะแล้วตอนนี้เหลือแค่สองกับคุณแม่เท่านั้นก็ เราสองคนกำลังมองหน้ากันแล้วก็มองตามรถคันนั้นเป็นแม่เลี้ยงคำหวานที่เดินเข้าไปในบ้านก่อนส่วนสองนะเหรอถือกระเป๋าที่หมามีทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าแล้วก็ลากตามคุณแม่เข้าไปในบ้าน มันเช้ามากจึงยังไม่ได้รับประทานอะไรกันมาเลยแม่เลี้ยงเปิดกระเป๋าใบนั้นเอาทุกอย่างออกมา ก่อนจะเริ่มลงมือทำอาหารสองได้แต่นั่งเงียบคิดว่าจะมีโอกาสได้กินข้าวผัดในกระทะนั่นหรือเปล่านะแล้วนี่หม่ามีไปไหนทำไมถึงเอาเราสองคนแม่ลูกมาทิ้งไว้กลางป่าแบบนี้ล่ะพอคุณแม่ทำอาหารเสร็จก็ตักใส่จานแล้วเอาไปนั่งกินคนเดียวเฉยเลยส่วนสองก็นั่งกลืนน้ำลายตามไปด้วยเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้กินข้าวนี่ก็สิบโมงเข้าไปแล้วยังไม่มีอะไรตกถึงท้องได้แต่กินน้ำเปล่าแล้วสองก็เดินออกไปข้างนอก จะไปไหนทำไมไม่กินข้าว คำหวานเห็นหน้าโง่ๆแบบนั้นของสองแล้วก็นึกขัดใจขึ้นมานี่ลูกเธอโง่จนไม่รู้วิธีตักข้าวใส่จานแล้วปัดโธไม่คิดว่าจะนั่งโง่ๆแล้วมองแม่กินข้าวอยู่คนเดียวก็เป็น คุณแม่พูดกับสองเหรอคะ แม่พูดกับผีละมั้ง ที่นี่ผีดุมากนะสอง จากที่จะเดินออกไปนอกบ้าน สองพลันถอยหลังกลับมา แล้วนั่งประชิดคุณแม่ทันที งั้นเหรอคะ ไปตักข้าวมากิน เราจะได้คุยกัน แม่เลี้ยงคำหวานดุบุตรสาว ก็ถ้าออกมานอกไร่เมื่อไหร่ เป็นอันได้ต้องกลัวผีตลอด นี่ ลูกเธอมันโตแต่ตัวจริงๆ สมองยังเป็นเด็กอนุบาลสามขวบ สองกินได้ใช่ไหมคะ ได้สิ แต่ถ้าช้าแม่จะเอาไปทิ้ง เราเรียกสัมภเวสีแถวนี้ให้เขาได้กินแทน ไม่รอช้า สองรีบวิ่งไปตักข้าวจนล้นจาน แล้วก็มานั่งกินข้างๆแม่ แม่เลี้ยงมองท่าทางของลูกด้วยความเอ็นดู สองก็คือสอง เด็กตลกและเด็กโง่ของแม่แม่มาเสมอ แค่เห็นท่าทางตลกนี่ คำหวานก็ไม่อยากบึ้งตึงกับลูกอีกแล้ว ความจริงหายโกรธตั้งแต่เดือนแรกแล้วล่ะ แต่อยากทำให้สองสำนึกผิด มันจะได้หลาบจำและไม่กล้าทำร้ายป้าทำร้ายน้องอีก คำหวานคิดว่าตัวเองสอนลูกมาดีแล้ว ที่ไหนได้ลูกจำเอาแต่ความรุนแรงมาจากตัวเองกับคุณพี่ คำหวานเองก็มีส่วนผิด อร่อยไหมคะลูก ลูกสาวขายาวซัดข้าวผัดจนหมดจาน ในเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีซะด้วยซ้ำ สงสัยจะหิวจัด ฝีมือคุณแม่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ สองตอบแม่อย่างเอาใจ หนางามตา แม่ พี่สะใภ้ แล้วก็พระแพรล้วนแต่ทำกับข้าวอร่อยมากๆ สองจะตอบว่าอร่อยที่สุดก็ต้องดูว่าตอนนั้นใครเป็นคนทำให้ทาน ขืนตอบมั่วซั่วก็อดกินกันพอดีนะสิ หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อย สองก็เอาจานของตัวเองกับแม่ไปล้าง แม่เลี้ยงคำหวานกินไปนิดเดียว ไม่ถึงครึ่งจานซะด้วยซ้ำ ตั้งแต่เกิดมา สองยังไม่เคยเห็นคุณแม่อ้วนกับเขาเลยสักครั้ง เพราะกินน้อย เราก็เลือกกินแต่ของเพื่อสุขภาพ มานั่งใกล้ๆแม่มา แม่เลี้ยงตบที่นั่งข้างๆตัวเอง ให้ลูกสาวคนเล็กได้เข้ามาหา สองเข้าไปนั่งข้างๆมารดา แม่เลี้ยงกอดลูกสาวเอาไว้ ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ไปทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็ยังไปทำงานอีก ลูกเปลี่ยนไปมาก แล้วก็ผอมลงมากด้วย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเอาซะเลย จริงๆก็พยายามทำอาหารบำรุงไว้ให้ แต่ลูกก็ทานน้อยมาก แม่เลี้ยงได้แต่กดดัน ให้คุณพี่ไพลินไปคอยดูแลลูกกินข้าว สอดส่องดูว่าสองเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยถามเอาทีหลัง สองขอโทษนะคะคุณแม่ กับปัญหาที่สองก่อขึ้น สองรู้แล้วใช่ไหมว่าการที่ใช้แต่อารมณ์โดยไม่มีเหตุผลไม่ฟังคนอื่นแล้วผลลัพธ์มันเป็นแบบไหน ค่ะสองรู้แล้ว ถ้ารู้แล้วก็อย่าทำอีกนะคะลูกแล้วก็สองของแม่ถ้ารักน้องจริงก็ต้องรอน้องต่อไปแต่ไม่ใช่ทำตัวหมดอาลัยตายอยากแล้วก็ไม่ใช่มุกแต่ทำงานแบบนี้รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงแค่ไหนวันๆเอาแต่ทำงานจนแม่คิดถึงสอง สองคนที่สำมะเลเทเมาคนเก่านั่นน่ะ ถ้าให้เลือกแม่เลี้ยงคำหวานอยากจะเอาลูกสาวคนเก่าคนที่มีชีวิตชีวากลับมาถึงจะไม่เป็นโลเป็นพายแต่ลูกของนางก็มีความสุขไม่อมทุกข์เหมือนคนแบกโลกไว้แบบนี้ สองแค่อยากพิสูจน์ตัวเองว่าสองเก่งพอที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ค่ะถ้าน้องกลับมาแล้วเห็นสิ่งที่สองทำน้องจะได้ภูมิใจน้องจะได้เชื่อมั่นในตัวสอง หืม แล้วถ้าน้องไม่กลับมาแล้วล่ะสองจะทำอะไร สองจะอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตสองรักใครไม่ได้แล้วสองเกิดมาเพื่อน้อง ที่พูดไปแบบนั้นมันออกมาจากใจจริงๆความรักบางทีก็ซับซ้อน บางทีเราก็หาความแน่นอนกับมันไม่ได้อย่างที่เธอรักผ้าแพรทำไมต้องรอขนาดที่ว่าพร้อมจะรอเขาเป็นสิบสิบปีล่ะ เด็กโง่สองไม่ได้เป็นโสดหรอกสักวันน้องก็ต้องกลับมาอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่แล้วสองจะรอน้องไหวไหมแค่นั้นเอง สองจะรอน้องค่ะ นั่นคือสิ่งที่สองมั่นใจว่าจะสามารถรอพระแพรได้ตลอดชีวิตขอแค่เรายังมีพันธะกันสักวันน้องต้องกลับมาแล้วเธอจะขอโอกาสครั้งสุดท้ายของชีวิตสองจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกสองจะยอมทุกอย่างขอแค่พระแพรให้โอกาสกัน แม่เลี้ยงพาสองเดินดูรอบๆบ้านบ้านหลังนี้คุณพี่เคยอยู่มาก่อน น้ำไฟไม่มีกลางคืนต้องจุดตะเกียงเท่านั้นส่วนน้ำก็ต้องไปตักเอามาใช้เพราะหลังบ้านมีลำธารแล้วที่นี่ก็ห่างไกลผู้คนอีกนี่คุณพี่คงส่งคุณมาดูแลบ่อยๆถึงได้สภาพดีไม่เปลี่ยนแม่เลี้ยงคำหวานไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่ที่มีลูกก็น่าจะสักสามสิบกว่าปีมาแล้ว อันนี้บ้านใครเหรอคะสองว่ามันดูน่ากลัวอุวังเวงยังไงชอบกล บ้านแม่เองล่ะสมัยก่อนมามีเขาอยู่ที่นี่นะ โหอยู่เข้าไปได้ยังไงคะกันดารสุดๆแล้วถ้าพระแพรบอกจะยกโทษให้แต่ต้องแลกกับการที่ลูกยอมมาอยู่ที่นี่คนเดียวสักปีสองจะมาไหม สองจะรีบเก็บกระเป๋ามาทันทีเลยค่ะ แม่เลี้ยงได้แต่ส่ายหน้าก่อนจะพากันเดินชมบ้านแล้วก็พากันเดินเลาะไปตามลำธารนั่นมันยังอุดมสมบูรณ์เพราะแถวนี้ค่อนข้างเปลี่ยวและลึกไม่ค่อยมีใครผ่านมาเท่าไหร่สมัยก่อนที่นี่ดูน่ากลัวกว่านี้อีกแม่เลี้ยงแอบทึ่งว่าคุณพี่ของเธออยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไงกันตั้งนานสองนานขนาดนั้น คุณแม่คะป้าลินดาติดต่อมาบ้างไหมคะ สองตัดสินใจถามแม่เลี้ยงหลังจากที่คุณแม่ให้อภัยแล้วสองอยากรู้ข่าวเกี่ยวกับผ้าแพรว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ก็ติดต่อมาตลอดนะส่วนผ้าแพรแม่ไม่ได้ถามถึงหรอกแม่เกรงใจป้าครอบครัวเราทำไม่ดีไว้กับครอบครัวป้าขนาดนั้นแม่จะยังมีหน้าไปถามได้ยังไงรอให้ป้าพร้อมเดี๋ยวป้าก็เล่าเองแหละ ค่ะถ้าป้าเล่าเรื่องผ้าแพรแม่ต้องบอกสองทันทีเลยนะสองคิดถึงน้องอยากได้ยินข่าวบ้าง จ้ะแม่จะบอกสองคนแรกเลย ตกเย็นไพลินก็มารับแม่กับลูกสาวป่านนี้คงปรับความเข้าใจกันแล้วล่ะซึ่งก็จริงคนทั้งคู่เข้าใจกันดีแล้วแต่ติดที่ไพลินน่ะมีความผิดติดตัวใหญ่หลวงแล้วก็กลายเป็นแม่เลี้ยงที่ไม่พูดกับไพลินแทนและเป็นแบบนั้นอยู่เป็นเดือนเดือน ไม่เป็นไรหรอกถือว่ายอมเพื่อลูกก็แล้วกันอยากให้แม่ลูกได้เข้าใจกันนี่ สองยังคงมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำงานตอนเย็นก็จะไปดูบ้านของตนบ้านหลังขนาดพอดีใกล้จะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วมันอยู่ติดติดกับรีสอร์ทตอนนี้สองทำงานหลายหน้าเหนื่อยแต่ก็สนุกพอพับลากลับมาอีกคนต้องทึ่งแน่ๆจากคนโง่สามารถขยายกิจการของบ้านได้เหมือนกันนะ พับลาต้องภูมิใจในตัวเธอสองคนใหม่ไม่ได้มีอาชีพเป็นนักแสดงอ่อนด้อยอย่างที่พับลาเคยเปรียบเทียบกับกลุ่มเพื่อนแล้วตอนนี้สองเป็นเจ้าของไร่เจ้าของรีสอร์ทตั้งแต่เกิดมาสองเพิ่งเคยทำงานหนักขนาดนี้กลางวันออกตรวจงานที่ไร่บ่ายเข้าออฟฟิศเย็นเข้ารีสอร์ทว่าแล้วก็อดทึ่งหมามีไม่ได้แต่ก่อนทำงานคนเดียวงกงกเลี้ยงครอบครัวมาทั้งหมด สองต้องเอาแบบอย่างหมามีให้ได้จะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีในอนาคต พี่สะใภ้มีอะไรกับสองหรือเปล่าคะ แมนผ้าฝ้ายจะเกิดหลังตัวเองสองปีแต่สองก็ให้เกียรติอีกคนในฐานะภรรยาของพี่หนึ่งแถมยังเป็นพี่สาวของผ้าแพรอีกด้วย คือว่าผ้าแพรฝากของมาคืนให้คุณสองนะคะ ผ้าฝ้ายทำตามการร้องขอของน้องสาวเอาของมาให้คุณสองแรกๆผ้าฝ้ายก็โกรธคุณสองแทนน้องสาวเหมือนกันเธอไม่อยากจะพูดคุยกับคุณสองด้วยซ้ำแต่แม่ของทอใหม่ขอเอาไว้ผ้าฝ้ายจึงยอมพูดคุยด้วยดูตอนนี้คุณสองคงได้รับผลกรรมของตัวเองพอสมควรแล้วล่ะและใจของผ้าฝ้ายเองก็เย็นลงแล้ว พับแผลเป็นยังไงบ้างหรอคะ น้องสบายดีหรือเปล่า สองไม่ได้สนใจของในมือแม้แต่น้อย แค่ได้ยินชื่อของน้อง สองก็ดีใจมากแล้ว สบายดีค่ะ คุณสองช่วยรับไปทีนะคะ ฝ้ายแค่ทำตามที่น้องขอ สองไม่รับค่ะ บอกพระแพลว่าสองให้แล้วสองไม่รับคืน น้องสบายดีใช่ไหมคะ สองดีใจที่อีกคนยังนึกถึงกันบ้าง พี่สะใภ้บอกว่าผ้าแพรสบายดี แค่นี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว เพื่อปฏิเสธการรับของคืน สองก็เลยวิ่งหนีอีกคน กระโดดขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไป เฮ้อ ไม่ยอมรับคืนหรอกนะ เงินนั่นน่ะ เป็นเงินสินสอดที่สองหามาแต่งน้องเชียวนะ สองกลับมาถึงบ้านตอนค่ำตามปกติของทุกวัน บ้านช่างดู เงียบวังเวงผิดปกติ หม่ามีกับคุณแม่นั่งรอสองในห้องรับแขกนี่ แต่วันเนี้ยไปไหนกันหมดนะ ทุกคนไปไหนกันหมดคะ สองถามแม่บ้านที่จัดโต๊ะอาหารเย็นให้ ดูเหมือนว่าวันนี้สองต้องกินข้าวเย็นคนเดียว คุณท่านไปอเมริกาค่ะ เดี๋ยวจะติดต่อมาหาคุณสองเอง แล้วก็คุณหนึ่งฝากบอกให้คุณสองเข้าบริษัทแทนสักสองอาทิตย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สองกล่าว ทุกคนไปอเมริกา ทำไมไม่เห็นบอกกันสักคำ แล้วทำไมไปกระทันหันเหมือนตอนป้าลินดาเลยล่ะ ว่าแล้วสองก็ลองติดต่อกับแม่แม่และพี่สาว แต่ไม่มีใครติดต่อได้สักคน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่า หรือมีใครปิดบังเรื่องอะไรแก่เธอไหม เอ๊ะ หรือพระพลาจะมีปัญหา กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ